ถ้าทุกคนนึกถึงอนิเมะโปเกมอน ทุกคนจะนึกถึงภาคไหนกันครับ ภาค Original Advanced Generation Diamond and Pearl Black and White X Y Sun and Moon หรือ Journey ครับ โดยในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาจัดอันดับ Tier List ของอนิเมะโปเกมอนนะครับ โดยการจัดอันดับครั้งนี้เป็นการจัดอันดับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมอาจจะไม่ตรงกับใคร ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ งั้นผมขอเริ่มที่ภาค Advanced Generation เป็นภาคแรกนะครับ เพราะเป็นภาคแรกที่ผมได้ดูนะครับ สำหรับภาค Advanced Generation เป็นภาคที่ได้มีการเอาตัวละครเสริมหนึ่งตัวออกนะครับ ก็คือคาซึมินั่นเองครับ แต่จะมีฮารุกะกับมาสโตะเพิ่มเข้ามา โดยการดำเนินในเรื่องนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกครับ การสู้ยิมของซาโตชิครับ และอย่างที่สองการเก็บริบบิ้นของฮารุกะในการแข่ง contest นั่นเอง โดยภาค Original ทั้งเขตโจโตและคันโต ยังไม่มีในเรื่องส่วนนี้เข้ามา ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับ พอในการแข่งขันลีกจบลง จะมีเนื้อเรื่องเสริมของซาโตชิเพิ่มเข้ามา ก็คือ การแข่งขัน Battle Frontier โดย Battle Frontier ก็จะคล้ายๆกับการแข่งขันยิมนะครับ ขอแค่ชนะ Frontier Brain ทั้ง แปด คน คุณก็จะชนะการแข่งขัน Battle Frontier แล้ว แต่น่าเสียดายที่ภาคนี้ไม่มีคู่แข่งสำคัญของซาโตชิเลยทำให้เนื้อเรื่องมันจืดจางลงเล็กน้อย โดยภาคอื่นๆก็จะมีคู่แข่งอย่างแน่ชัด แต่ภาคนี้ไม่มีก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยครับ งั้นผมขอจัดภาค Pokemon Advanced Generation ไว้ใน tier A ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงภาค Original Version กันนะครับ โดยภาคนี้นะครับก็ยังคงความขลังไว้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นภาคแรกที่ทางบริษัทเขาได้ทำขึ้นมานั่นเอง โดยในภาคนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นการผจญภัยในเขตคันโต แล้วก็อย่างที่สองก็คือผจญภัยในเขตโจโตเนื้อเรื่องหลักๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ โดยการเก็บเข็มกลัดยิม เพื่อที่จะไปแข่งโปเกมอนลีกนั่นเอง แต่มีสิ่งหนึ่งที่สองภาคที่ผมชอบเหมือนกันเลยก็คือ การมีคู่แข่งอย่างชัดเจน เลยทำให้เนื้อเรื่องมีสีสันขึ้นมากๆเวลาไอ้ซาโตชิมันเจอชิเงรุสำหรับภาคนี้นะครับก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ด้อยเกินไปนะครับ อยู่ในระดับปานกลางนะครับภาคนี้ งั้นผมก็ขอยกทั้งสองภาคนี้อยู่ใน B tier ต่อมานะครับก็จะเป็นภาค Diamond and Pearl นั่นเองนะครับ อย่างแรกที่ผมจะขอชมภาคนี้เลยนะครับก็คือ การปูบทให้ตัวละครนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นซาโตชิ ฮิคาริ ทาเคชิ หรือจะเป็นแก๊งร็อกเก็ตนะครับ การปูบทให้ตัวละครของภาคนี้ดีมากๆเลยครับซาโตชิก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการเก็บเข็มกลัดยิมของเขานั่นเอง เพื่อจะไปแข่งโปเกมอนลีก ส่วนฮิคาริก็จะแข่งโปเกมอน contest นั่นเอง ในภาคนี้ทาเคชิก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ก็คือการเป็นหมอนั่นเอง ในภาคนี้ผมชอบในการปูบทของโกคาซารุของซาโตชิมากๆเลยนะครับ ผมว่าตอนที่ผมดูตอนนั้นเป็นอะไรที่ว้าวมากๆสำหรับเรื่องของโกคาซารุ แล้วก็ยังมีเรื่องของชินจิที่เป็นคู่แข่งของซาโตชิที่ฝีมือแม่งโคตรจะเก่งซาโตชิเจอมันทุกครั้งท้าสู้แล้วก็แพ้ทุกครั้งแต่ว่ามาชนะตอนลีกเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลย ในตอนแข่งลีกซาโตชิได้ใช้โปเกมอนของเขาทั้งหมดในการแข่งลีก ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากๆสำหรับคนดูในตอนนั้น เพราะฉะนั้นโปเกมอน Diamond and Pearl ได้ tier S โดยไม่ต้องสงสัย ต่อมานะครับก็คือโปเกมอน Black and White ถือได้ว่าภาค Black and White ภาคที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยนะครับ ถามว่าทำไมไม่ชอบภาคนี้หรอ อย่างแรกเลยนะครับ ภาคนี้คือโปเกมอนของซาโตชิมันดูอ่อนมากๆเลยนะครับ ขอยกเว้นวาลูวิวไว้ตัวหนึ่ง คือในภาคนี้ผมไม่ชอบตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ ที่ไอซาโตชิที่มันมีประสบการณ์ที่ชนะเทพ ชนะคนเก่งๆมาตั้งหลายคน แต่ดันแพ้โปเกมอนมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาออกเดินทาง มันเป็นอะไรที่ไม่ make sense เลยครับ แล้วก็เรื่องเพื่อนร่วมเดินทางของซาโตชิไม่ว่าจะเป็นไอริสหรือเดนโตะก็ดูจืดจางมากๆเลยครับ รวมถึงการเปลี่ยนบทบาทของแก๊งล็อกเก็ตจากบทฮาเป็นโหมดจริงจัง แต่ในภาคนี้ก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ ก็คือการต่อสู้ที่มีลูกเล่นมากขึ้น หรือว่าหัวหน้ายิมที่น่าสนใจมากๆ และการดำเนินเรื่องกับโปเกมอนในตำนานได้ค่อนข้างที่จะดี งั้นผมขอยกภาค Black and White ให้ไปที่ Tier C และแล้วเราก็มาถึงโปเกมอนที่ทุกคนน่าจะชอบที่สุดก็คือโปเกมอน เอ็กซ์ วาย และ เอ็กซ์ วาย แซด เป็นโปเกมอนภาคที่ทำลายเส้นใหม่ทั้งหมดให้เป็นแนวโชเนนและทำให้ซาโตชิดูเท่ขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์กายเบียสในตอนต้นเรื่องซาโตชิกับเกโคกะ และที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ เรื่องราวของเซเลน่าและก็ซาโตชิ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอนิเมะโปเกมอน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ในภาคนี้ก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทางอีก สาม คนก็คือเซเลน่า ชิตอน และยูริก้า ซึ่งเพื่อนร่วมเดินทางของซาโตชิภาคนี้มีความโดดเด่นมากๆ แต่ก็ยกเว้นยูริก้านะ เซเลน่าที่ต้องการเป็นคาร์ลอสควีนและชิตอน gym leader แห่งเมเลซิตี้ ผมชอบไอชิตอนมากเลยตอนที่มันสู้กับซาโตชิ ชิตอนดูมีความพยายามในการฝึกซ้อมเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับซาโตชิ และในภาคนี้ยังมีฉากต่อสู้ที่น่าประทับใจอีกหลายๆฉาก งั้นขอยกภาค เอ็กซ์ วาย ให้อยู่ tier S เลยครับ ภาคต่อไปนะครับก็คือภาค Sun and Moon เป็นภาคที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบมัน เพราะว่าลายเส้นของมันดูเด็ก ไม่เหมือนกับภาค เอ็กซ์ วาย ที่มีลายเส้นเท่ๆทำให้หลายคนเกลียดภาคนี้ไปเลย โดยเฉพาะซาโตชิที่ดูปัญญาอ่อน ไม่เหมือนกับภาค เอ็กซ์ วาย ในส่วนของภาคนี้จะไม่มีการเก็บเข็มกลัดยิม แต่จะเป็นการรับบททดสอบกับหัวหน้าเกาะทำให้เสน่ห์ในการท้าดวลยิมหายไป ทางด้านของตัวละครเสริมก็มี story ของตัวเอง ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อของลิเลีย การหาไคโอกาของซุยเลน หรือเรื่องราวแม่ของมาโอะ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะชมภาคนี้ก็คือโปเกมอนของซาโตชิทุกตัวมีคู่แข่งกันหมด ปิกาจูกับทาปุโคเคโค ลูกาลูกันของซาโตชิกับลูกาลูกันของกาดิโอ มูคุโร่กับจูนิเปอร์ มีฮีทกับกาโอกาเอ็น แต่ยังไงก็ตาม ผมก็ไม่ชอบลายเส้นที่ดูปัญญาอ่อนแบบนี้ ผมขอจัดโปเกมอน Sun and Moon ให้อยู่ tier D และแล้วเราก็มาถึงภาคใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็คือโปเกมอน Journey นับเป็นภาคแรกเลยนะครับ ที่มีตัวละครเอกแค่ สอง ตัว นั่นก็คือโกและซาโตชินั่นเอง ภาคนี้ก็จะไม่มีการท้าสู้ยิมเหมือนกันนะครับ แต่ภาคนี้จะเป็นการเก็บ rank โดยการดำเนินเรื่องก็จะมี สอง เรื่องใหญ่ ๆ ก็คือการเก็บ rank ของซาโตชิแล้วก็การจับโปเกมอนทุกตัวของโก แต่ผมมองว่าตัวละครอย่างโกมัน น่ารำคาญเกินไป คือมันจับโปเกมอนได้ง่ายมากๆ แค่ปาบอลก็จับติดแล้วทำให้เสน่ห์ในการจับโปเกมอนมันหายไป แต่ผมก็ชอบการต่อสู้ของซาโตชิในภาคนี้ และก็มีตัวละครเก่าๆกลับมาค่อนข้างเยอะ แต่ยังไงก็ตาม ภาคนี้ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมาก งั้นโปเกมอน Journey ก็อยู่ tier C ไปเลยแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ tier list ของอนิเมะโปเกมอนทุกภาคนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าความคิดเห็นนี้ไม่ตรงกับใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆเรามีอนิเมะภาคไหนที่ชอบหรือไม่ชอบกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ